สวัสดีครับ จะมาดูจะพามาดูวิธีการ นับโซ่ราวลิ้นของเวฟร้อยสิบไอปี สองพันสิบเอ็ด เวฟร้อยสิบไอปี สองพันสิบเอ็ด มีโซ่ราวลิ้นอยู่ที่ เก้าสิบ ข้อ มีโซ่ราวลิ้นอยู่ เก้าสิบ ข้อ เราจะมาดูกันว่ามันจะมีวิธีการวัดอย่างไร วัดแบบบ้านๆนะครับ วัดแบบบ้านๆ ก่อนอื่นก็ให้เรา เรียงโซ่ให้มันตรง หลังจากนั้น วิธีแรกนะครับ วิธีแรกก็คือให้เรา นับไป ทีละหนึ่งสลักนะครับ หนึ่งสลัก ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งข้อ แต่โซ่เขานับเป็นคู่นะครับ ก็คือ คู่นี้กับคู่นี้นะครับ สลักสองตัวนะก็เท่ากับหนึ่งคู่ เดี๋ยวเราจะมาเอาวิธีแรกกันก่อนนะครับ แบบบ้านๆ มันอาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ มืดนิดหน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูวิธีแรกนะครับ ก็คือให้เรานับไปทีละหมุด นี่หมุดหรือสลักนะ นับไปทีละสลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ มันมีเก้าสิบ เก้าสิบ สลักนะครับ ก็เท่ากับ เก้าสิบ ข้อนั่นเอง อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะฮะ อาจจะใช้เวลาในการนับนานหน่อย ต่อไป เป็นวิธีที่สอง นะครับ วิธีที่สอง ก็เหมือนเดิมให้เราเรียงโซ่ตรงๆนะครับ เรียงโซ่ตรงๆ นี่ ทีนี้ให้เรานับไปเป็นทีละคู่นะครับ นับไปเป็นทีละคู่ เราจะนับเป็นทีละคู่ หนึ่งคู่ มันจะมีอยู่สองข้อนะครับ ให้เรานับไปทีละคู่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่สิบห้า มันมีสี่สิบห้าคู่นะครับ สี่สิบห้าคู่ก็เอา อ่า สี่สิบห้าคู่เนี่ย ไปคูณสอง มันก็จะเท่ากับเก้าสิบข้อ อันนี้คือวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สอง นี่คือวิธีที่สองนะครับ เดี๋ยวจะเอาไฟเข้าใกล้ๆก่อน ต่อไป ต่อไปจะเป็นวิธีที่ สามนะครับ วิธีที่สาม อ่า เรียงเหมือนเดิมนะ คือเราจะนับไปทีละสองคู่นะ นับไปทีละสองคู่ ก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เราจะเรียกว่าสองคู่นะฮะ นับไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ก็จะเหลืออันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายนี้นะครับ เราใช้ อ่า เราจะคิดเป็นจุดห้านะครับ ก็เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า หลังจากนั้นก็ให้เรานะครับ ก็ให้เรา อ่า เดี๋ยวเปิดเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ เอา แบตกระเบิดกับบัดนี้ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เอา ยี่สิบสอง อ่า แป๊บหนึ่งเด้อ เอา อ่า ยี่สิบสองจุดห้า ไปคูณสี่ มันก็จะเท่ากับ เก้าสิบ นะครับ เก้า เก้าสิบ ข้อนะฮะ เก้าสิบ ข้อ อันนี้คือวิธีที่สามนะครับวิธีที่สาม เอาไปคูณสี่นะฮะไปคูณสี่ยังไงนะก็คือ เรานับไปทีละ เรานับไปทีละสองคู่นะครับ หนึ่งคู่ หนึ่งคู่มันจะมีสลักอยู่สองตัว หนึ่งคู่มีสลักอยู่สองตัวนะครับ อ่าเมื่อเรานับไปทีละสองนะฮะก็คือสองคู่เนี่ยเราก็จะ เออมันก็จะเป็นสี่นะฮะมันก็จะเป็นมีสลักอยู่สี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็เอายี่สิบสองไปคูณ คูณสี่นะฮะยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดห้าไปคูณสี่มันก็จะเท่ากับเก้าสิบข้อ หรือถ้าบางรุ่นมันมี อ่าบางรุ่นจะมีแปดสิบแปดข้อนะครับเราก็นับไปเป็นทีละคู่เหมือนเมื่อกี้นะฮะนับไปทีละคู่เหมือนเมื่อกี้ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองคู่ ก็ให้เอายี่สิบสองนะฮะ ยี่สิบสอง ไปคูณสี่นะครับมันก็จะเท่ากับแปดสิบแปด มันก็จะเท่ากับแปดสิบแปด หรือ วิธีสุดท้ายนะครับวิธีสุดท้าย อ่าเรานะ นับเหมือนเดิมนะครับนับเหมือนเดิม ก็คือ อ่านับไปเป็นทีละคู่เหมือนเดิมนะครับ ก็หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เรานับมาได้ยี่สิบสองคู่นะครับ ก็อยากรู้ว่าจำนวนยี่สิบสองคู่เนี่ย เราได้โซ่กี่ข้อแล้วนะครับก็ให้เอายี่สิบสอง ไปคูณ สอง เพราะว่าเรานับมาทีละสองคู่นะครับก็ให้เอาไปคูณสอง มันก็จะได้ สี่สิบสี่ ยี่สิบสองคูณสองเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่คู่นะฮะ ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดมันมีสี่สิบสี่คู่ ทีนี้ เราอยากรู้ว่าจำนวนสี่สิบสี่คู่นี่ เรา ได้กี่ข้อแล้วนะก็คือให้เอาสี่สิบสี่คู่ไปคูณสอง คูณสองก็คือ จำนวน จำนวนหนึ่งข้อนะครับ เอ้ยไม่ใช่จำนวนหนึ่งคู่มันมีสลักสองข้อนะฮะก็ให้เอา สี่สิบสี่ไปคูณสองมันก็จะเท่ากับแปดสิบแปด เมื่อเราได้แปดสิบแปดแล้วก็ให้เอามาบวก กับสองข้อตัวสุดท้ายหรือหนึ่งคู่นะครับ หนึ่งคู่ตัวสุดท้ายเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ย มันก็จะเท่ากับ เก้าสิบข้อ วิธีก็จะมีประมาณนี้นะ อีกครั้งนะครับอีกครั้งวิธีสุดท้ายนะ ก็คือนับไปทีละคู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็มันจะมี อ่า ครึ่งหนึ่งนะก็เอาไว้ก่อนนะครับ ครึ่งนี้นะฮะ เราเอาไว้ก่อน ก็ให้เรา นับ พวกนี้ซะก่อนนะครับว่า มันได้กี่ข้อแล้ว เมื่อกี้เรานับมาได้ นับมาทีละคู่นะฮะ ได้ยี่สิบสองคู่ ยี่สิบสองคู่ แล้วก็เอายี่สิบสองนะครับไปคูณสองเพราะว่าเรานับไปทีละสองคู่ มันก็จะเท่ากับ สี่สิบสี่ แล้วทีนี้ ก็เอาสี่สิบสี่ไปคูณ สองสลักก็คือ หนึ่งคู่มันมีสองสลัก มันก็จะได้แปดสิบแปด สี่สิบสี่คูณสองหรืออ่าสี่สิบสี่บวกสี่สิบสี่มันก็จะได้แปดสิบแปด แปดสิบแปดข้อ หลังจากนั้นก็เอาไปบวกอีกหนึ่งคู่นะสี่ไอ้แปดสิบแปดบวกอีกหนึ่งคู่หรือสองข้อเนี่ย มันก็จะเป็นเก้าสิบข้อนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการวัดแบบบ้านๆ ก็เอาไปเลือกใช้เอาครับถนัดแบบไหนหรือชอบแบบไหนนะแบบไหนใช้เวลาเร็วแบบไหนใช้เวลา ช้ากว่ากันนะครับก็เอาไปเลือกใช้เอา ก็จะมีประมาณนี้นะครับวิธีการวัด จำนวนข้อต่อโซ่ราวลิ้นเวฟร้อยสิบไอ ก็ไปประยุกต์ใช้กับรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับประยุกต์ใช้กับรุ่นอื่นๆก็ได้ หนึ่งสลักก็เท่ากับหนึ่งข้อ แต่โซ่เขานับเป็นคู่ นับเป็นคู่ก็คือ หนึ่งคู่เนี่ย หนึ่งคู่นะครับมันมีอยู่สองข้อนะครับก็จะมีประมาณนี้ ฝากไว้ เล็กๆน้อยๆนะครับ